คลิปนี้นะคะเรามาเที่ยวพังงาค่ะ 4 วัน 3 คืนที่พังงา เราได้ออกรอบที่สนาม katathong golf resort and spa เราได้ดำน้ำที่เกาะสิมิลัน เป็น one day trip ค่ะ เราได้นั่งเรือไปเที่ยวเขาตาปู โดยขึ้นที่ท่าเรือบ้านสามช่องเหนือ ซึ่งเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะแตกต่างจากครั้งที่เราเที่ยวไป เราขับรถไปเที่ยวในตัวเมืองพังงาค่ะ แล้วเราก็ได้ไปร้านกาแฟสุดฮอตฮิตที่สุดในขณะนี้ที่อยู่บนเขาหลักพังงาด้วยค่ะ และนี่คือ 4 วัน 3 คืนที่ katathong golf resort and spa ที่เราไปพักค่ะ แอนใช้ 2 แพ็กเกจค่ะสำหรับการมาพักที่นี่ในครั้งนี้ แพ็กเกจแรกก็คือ Stay and Play ก็คือแอนจองห้องพัก 1 คืน พร้อมกับเล่นกอล์ฟ 2 คน ส่วนอีก 2 คืนหลังนะคะแอนใช้แพ็กเกจ Sea Sand Sun Mountain ก็คือในแพ็กเกจเขาก็จะมีห้องพักให้เรานะคะ 2 คืน 3 วัน มีอาหารเช้าให้ ก็มีอาหารเย็นให้ 2 มื้อ และนอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมี one day trip ไปดำน้ำที่เกาะสิมิลันให้เราด้วย ถือว่าเป็นทริปที่แบบประทับใจมาก เพราะว่าวันที่เราไปนะคะ เป็นวันที่คลื่นสงบนะคะ ทะเลสงบ ทะเลสีสวยฟ้าใส สนุกมากๆเลยค่ะพังงาเนี่ยเดินทางง่ายมาก เราพักที่นี่นะ เราก็ยังขับรถไปเที่ยวในเมืองได้ แอนขับรถไปเขาหลักนะคะ เพื่อไปทานร้านกาแฟฮอตฮิตที่สุดบนเขาหลักในขณะนี้ แล้วก็ยังได้ไปล่องเรือเขาตะปูด้วย ไปถึงบ้านสามช่องเหนือเลยค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเสม็ดนางชี นี่คือ 4 วัน 3 คืนนะคะ อยู่ที่katathong golf resort and spa จังหวัดพังงาค่ะ ถ้าเพื่อนๆมี plan นะคะ ที่จะไปออกรอบหรือว่าไปเที่ยวที่พังงา แล้วสนใจที่นี่นะคะ ลองเข้าไปดูค่ะ แอนหวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ แอนใช้ Google Map นำทางค่ะ เขาก็จะพาเราไปเส้นทางนี้ค่ะ ซึ่งเป็นทางที่เร็วที่สุด เป็นเส้นทางที่มีบางช่วงที่แบบขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาค่ะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับรถแต่ว่าสวยมากเลยค่ะ
อันนี้ใช้เกียร์ต่ำ
ใช้ออโต้มาไม่ได้เปลี่ยนเกียร์
อ๋อ มันลง
มัน
มันไม่ได้ชันมาก katathong กระทาทองรีสอร์ทแอนด์สปา
ขับต่อไปอีก
เข้าพักค่ะ
ลูกค้าเข้าเช็คอินใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีคนเล่นกอล์ฟอยู่ด้วยอ่ะ สวยนะ สวย
ทางเข้านะคะเราก็จะขับผ่านสนามกอล์ฟค่ะทางซ้ายมือนี่แหละ
โอ้สนามสวยมากเลยค่ะ ให้ทุกคนดู
เขียวดีนะ
สวยสวยสวย
เรามาถึงก่อนเที่ยงค่ะเราก็เลยเข้าไปเช็คอินก่อนเลย ห้องพักเขาจะให้เข้าได้ประมาณบ่าย 2 โมงค่ะ เราก็เลยเล่นที่ล็อบบี้นะ วิวสวยมากเลยค่ะล็อบบี้เขานะคะ มองเห็นสระว่ายน้ำมองเห็นที่อยู่ไกลๆแล้วก็มองเห็นสนามกอล์ฟที่เราจะออกกันพรุ่งนี้ ตรงนี้นะคะก็คือพระอาทิตย์ตกช่วงเย็นค่ะ จากนั้นนะคะก็ไปทานมื้อกลางวัน เราไปทานมื้อกลางวันที่ Blue Sapphire ค่ะ เป็นห้องอาหารของที่นี่นะ เขามี welcome drink ให้เราส้มคั้นสด1แก้วประมาณนี้เลยค่ะ เราสั่งทานเป็นตามสั่งง่ายๆคนละจาน แอนสั่งเป็นราดหน้าทะเลเขาก็จะผัดเส้นใหญ่นะคะเนี่ยราดหน้าทะเลแบบนี้ ทานข้าวเสร็จนะคะแอนก็ขึ้นไปห้องค่ะ แอนพักห้อง Deluxe View สนามกอล์ฟค่ะ เปิดม่านออกก็จะเห็นวิวด้านหน้าแบบนี้เลย มีระเบียงแล้วก็มีจากุซซี่อ่างจากุซซี่อยู่หน้าระเบียง ภายในห้องกว้างขวางค่ะ มีอุปกรณ์ของใช้สะดวกสบายทุกอย่าง อันมินิบาร์นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ลงไปทานกันที่ข้างล่างค่ะ ที่ห้องอาหารอยู่แล้ว เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็กว้างเลยค่ะ แล้วก็แบ็กโซนเปียกแห้ง มีดอกผมให้ มีทุกอย่างให้ค่ะ มีแชมพูยาสระผม แล้วก็มีครีมมือ น้ำยาล้างมือให้ เช็คห้องร้อยนะคะ เราเที่ยวที่เขาหลักกันค่ะ อันนี้เป็นเส้นทางที่เราขับรถ ก็คือจะขับรถผ่านตัวเมืองพังงา นะคะ เที่ยวขับรถผ่านตัวแล้วก็ไปเขาหลัก
เสือเฒ่า
ถึงแล้วเขาหลัก
ทะเล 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 เขาหลักค่ะ
แอนก็ขับรถเที่ยวค่ะเพราะว่าอากาศมันร้อนก็เลยไม่ได้ลงไปเดินชายหาด แล้วก็ไปแวะร้านกาแฟ
ครับเขาหลักโอ้
ร้านกาแฟร้านนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นร้านกาแฟที่ฮอตที่สุดตอนนี้ละค่ะวิวสวยมากซึ่งก็สวยจริงๆค่ะค่ะเห็นวิวทะเลเขาหลัก ชื่อว่าร้านวอฮันละค่ะ วิวสวยค่ะแต่ช่วงที่ไปเป็นการคนจะเยอะหน่อย จากนั้นเราก็ขับกลับที่โรงแรมค่ะแล้วก็มาแวะไดรกอล์ฟเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ
ไปไดกอล์ฟกัน นี่เสร็จแล้ว อันนี้เป็นบรรยากาศ ยามค่ำคืนนะคะ ที่ katathong พังงาค่ะ katathong golf resort and spa ที่พังงานะคะ
และวันนี้นะคะเราสั่งทานกันเองค่ะที่ Blue Sapphire นะคะ จากนั้นเราเดินเล่นค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะเห็นดาวเลยค่ะแล้วก็ตรงสะก็ประดับไฟมีน้ำพุเป็นสีสัน
หลุมนี้เป็นหลุม 10นะคะ เป็น signature ดูไว้ก่อน
สวยงามค่ะ แล้วก็สระว่ายน้ำยามค่ำคืน
สระว่ายน้ำยามค่ำคืน
เมื่อคืนหลับสบายค่ะเช้าวันนี้เรารอบกันนะคะอันนี้คือวิวที่หน้าห้องพักค่ะ
คน
เราลงไปทานมื้อเช้ากันนะคะแล้วก็ออกรอบแต่เช้าเลย เป็น18หลุมที่สนุกมากค่ะ
นั่นเห็นว่าพลาดไปแล้วเนี่ย
สวยค่ะ
พี่ไกลกว่า
จริงป่ะ
จริงพี่อยู่นี่
ก็มา โอเค ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าจบแล้วนะคะ18หลุม สนุกไหม
สนุกมากครับ
ใช่ไหมคะ ไว้พามาอีกนะ
จ้ะ
ออกรอบเสร็จ
ท่องเที่ยวบ้าน
ประมาณ 10:30 ค่ะเราก็รีบอาบน้ำ เพื่อที่ไปเขาตะปูต่อ เราขับรถไปที่
ตอนนี้นะคะเรามาขึ้นที่นี่เป็นชุมชนท่องเที่ยวบ้านสามช่องเหนือค่ะอยู่ที่จังหวัดพังงานะคะ
บ้านสามช่องเหนือค่ะ ไปบ้านสามช่องเหนือแล้วก็ไปทานมื้อกลางวันแบบเร่งๆ ก็ทานเป็นกะเพราง่ายๆคนละจานค่ะ เราจองเรือไว้ นัดไว้บ่าย 2 โมง นะคะ เพื่อที่จะไปเก็บภาพปูยามบ่าย เราเลือกเป็นแพ็กเกจ
ใช่อันนี้คือต้นปีปีนะคะ
ประมาณ 1,600 บาทเนาะเขาก็หลายที่อยู่ประมาณนี้เลยค่ะ
มันไม่ตาย ถือว่าเป็น unseen มากเลย เพราะว่ามันแตกต่างจากที่เราเคยมา เดี๋ยวเขาจะพาเราไปดูเกาะเสือ
ที่ตัวยางกันก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวผมค่อยชี้
เดี๋ยวเราจะไปดูเสือที่เกาะยางกันนะคะ เราว่าอันนี้เหมือนหมา อันนี้เหมือนเต่า มีเขาใหญ่ คือหน่อยโอเค ได้ค่ะเอายืดออกไปหน่อยนอกไอ้นี่เหรอคะ อ๋อ นั่งขึ้นอีก เออ เออ
Right. Okay. Don't reach.
มาแล้วนะคะ ก็ต้องมาดูเขาพิงกัน แต่คนเยอะมากเลยค่ะ เขามาออกฝั่งนี้เลย นี่ไง
จากท่าเรือนะคะ เราก็ขับมาที่โรงแรมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ก็มาอาบน้ำแล้วก็ ลงมาทานมื้อค่ำค่ะนี้นะคะ อยู่ในแพ็กเกจที่เราจองนะคะ มื้อค่ำนี้เราเลือกเป็นอาหารไทยค่ะ ประมาณนี้ได้คนละ1เซตค่ะ เต็มจานเต็มโต๊ะเลยค่ะ วันนี้เราค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าเราตื่นเช้าไปออกแล้วบ่ายเราไปเขาตาปูอีกดังนั้นเราก็เลยเข้าวันค่ะ
ทุกคนวันนี้หมอกเยอะ Morning ค่ะเช้าวัน
เพื่อที่พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะเรือกันต่อที่สิมิลันค่ะ
ค่ะ หน้าห้องพักเรา
เพื่อเช้าเราจะไปทริปดำน้ำที่สิมิลันค่ะ
กระทะทอง
บรรยากาศเช้านี้นะคะ
ค่ะ
ห้องพักแอนว่าวันนี้
สวย
หมอกค่อนข้างมากกว่าทุกๆวันเลยค่ะ สวยมากแต่เสียดายเรามีที่จะแบบดูเขาน้อยนิดเพราะเราต้องรีบเอาแล้วก็รีบขับรถไปท่าเรือค่ะ
เขาเตรียมครบแล้วอันนี้มื้อเช้า
ที่ท่าเรือเขาก็มีอาหารเช้าไว้บริการแต่ว่าเราเห็น breakfast เปิดแล้ว
โซนที่เราทานอาหารเช้าห้องสระว่ายน้ำค่ะ
เราก็เลยหาท้องนะคะ แบบง่ายๆนะคะเขาก็มี
แล้วก็วิวก็จะเป็น
ซึ่ง breakfast เขาก็มีไว้รอเราแล้วค่ะ
วิวเดียวกับห้องนอนเรา เป็นวิวสนามกอล์ฟค่ะ สวย
100 เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
หมอกเต็มเลยระยะ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ
ระหว่างทางที่เราจะไปท่าเรือเพื่อที่จะไปเกาะสิมิลันนะคะ
7 โมงค่ะ หมอกฟุ้งเลยค่ะ ระหว่างทางที่เราขับรถไปเรือ เราไปขึ้นเรือที่ท่าเรือเตาถ่านค่ะ ทางแพ็กเกจ
เกาะ
เราจองแพ็กเกจ 2 คืนที่กระทะทองเนี่ย เขาจองทัวร์แฟนตาสติกให้เราค่ะ เขาจัดทัวร์ของแฟนตาสติกซิมิลันทัวร์ให้เรา เราก็ขับไปเองนะคะ
อันนี้ก็เป็นลานจอดรถนะคะ
หรือจะให้ใช้บริการก็ได้ ถ้าใครไม่ได้รถมา แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มค่ะ ที่จอดรถเยอะค่ะ เขาเป็นท่าเรือส่วนตัว Fantastic Similan Travel ค่ะ ไปถึงนะคะเราก็เอา voucher ที่อยู่ไลน์ส่งให้เขาดูค่ะ ที่นี่เขามีอาหารเช้าไว้รอเราด้วยนะคะ มีกาแฟ มีอาหารเช้า มีขนม แล้วก็มีขายของเผื่อขาดเหลืออะไร เราใช้เวลา1วันค่ะในการเที่ยวซิมิลันเขาก็พาเราไป นี่ค่ะ ไปดูหินเรือใบ ไปดำน้ำที่เกาะมาทานข้าวที่เกาะ4ดำน้ำที่เกาะ8ด้วย วันนี้เป็นวันที่ทะเลสวยมากๆเลยค่ะวันนี้มื้อเที่ยงนะคะ เราทานที่เกาะ4ค่ะ หลังทานมื้อเที่ยงนะ เขาก็ให้นั่งเล่นนอนเล่นอยู่ที่เกาะ แล้วก็กลับมาถึงประมาณบ่าย 3:30ค่ะ ถึงฝั่งนะคะ เขาก็จะมีของว่างมาทานนะคะ เป็นขนม มีกาแฟ มีแล้วก็มีผัดซีอิ๊ว จะว่าเป็นของว่างหรือของหนาแอนว่า แต่ว่าแอนก็ไม่ได้ทานนะคะ ก็เลยขับรถกลับว่ามื้อค่ำนี้เรามีทานที่โรงแรมอยู่แล้วในแพ็กเกจค่ะ นี่ค่ะผัดซีอิ๊ว จัดไว้น่าทานมากๆเลยค่ะ ซิมิลัน Fantastic ซิมิลัน Travel ค่ะ จากนั้นเราก็กลับมาที่โรงแรมค่ะ ใช้เวลาประมาณ 46 นาที ประมาณนี้ค่ะ ถนนก็สวยค่ะ น้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลงมาทานมื้อค่ะ มื้อค่ำมื้อนี้นะ สั่งทานเป็นเขาให้มีให้เราเลือกเนาะเซตอาหารไทยแล้วก็ international เราเป็นเนี่ยค่ะ Italian food แล้วเขาก็มีผลไม้ให้อยู่ในด้วยค่ะ คนละ1เซตค่ะ อิ่มมากๆเลยอะมื้อนี้ที่เราใช้เวลาในการทานนานมากกว่าทุกๆมื้อที่ผ่านมาค่ะ เพราะมันเยอะมาก แน่นไปหมดเลยค่ะ คลับแซนด์วิชด้วย แล้วเราก็พักผ่อนค่ะ วันที่3นะคะ เป็นวันที่เราต้องพักแล้วค่ะ เช้านี้ก็ยังมีหมอกอยู่ที่หน้าห้องพักเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่เราตื่นสายกว่าทุกวัน แล้วก็มีเวลาทานอาหารเช้าที่นานกว่าทุกๆวันค่ะ เราลงมาเดินที่สระว่ายน้ำเนาะ บรรยากาศดีค่ะ แล้วก็ถ่ายรูป ที่นี่มีฟิตเนสด้วยนะ ถ้ามีเวลา อันนี้เป็น โซนที่เราทานมื้อเช้านะคะในทุกๆเช้าค่ะ วิวที่ด้านหน้าอาหารเช้าก็จะเป็นวิวสนามกอล์ฟ เป็นวิวหลุม10หลุม signature ค่ะ ที่ทุกคนก็จะต้องมา ตั้งใจมาตีที่หลุมนี้ เพราะมันท้าทายจริงๆ อาหารเช้าที่นี่เขาก็ full ทีนะคะ เขาก็จะมีให้เราทานเป็น main course นะ มี อาหารชากาแฟเครื่องดื่มมีครบทุกอย่าง นอกจากนี้นะคะเกิดเราจะทานอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็มีให้เราทานได้นะ เช่นข้าวต้ม เราต้องการข้าวต้มเราก็สั่งมาให้เป็นจานๆ หรือว่าทานเป็นกะเพราผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ request ได้ หรือใครจะเอาเป็นไข่กระทะอย่างเงี้ยค่ะ ก็ request ได้ค่ะ ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปถ่ายรูปโซน เขาเรียกว่า pro shop เดินไปเยี่ยมชม pro shop นะคะ บนมุมนู้นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครไม่ได้มาพักที่นี่นะมาเล่นกอล์ฟก็จะบริการโซนนั้นอยู่ใช่ไหมคะพอดีแอนมาพักด้วยแอนก็เลยเดินไปโซนนั้นน้อยเราก็เลยไปเที่ยวชมไปดูคลับเฮาส์อะไรของโอ้น่าพักค่ะที่นี่น่ามาเล่นด้วยค่ะน่ามาเล่นกอล์ฟถ้าไม่ได้นอนพักคือคลับเฮาส์ข้างล่างห้องน้ำเขาก็โอเคค่ะได้ฐานแล้วก็ดูดีทีเดียว เช็คเอาท์ออกจากที่นี่ประมาณ9โมง9โมงครึ่งได้นะคะเพื่อที่จะทางต่อไปเขาสกค่ะ ถือว่า4วัน3คืนที่สนุกมากและความสุขกับที่นี่นะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ เราจะมาใหม่ สำหรับ 18 หลุมที่นี่นะคะ เราต้องมาแก้มือ เนี่ยค่ะโซนสนามกอล์ฟโซนคลับเฮาส์นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ท่านชอบคลิปที่แอนทำฝากเพื่อนๆกด
อันนี้เป็น
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
วิวสนามกอล์ฟที่มองจากทางฝั่งโปรช็อป
ประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราเช็คเอาท์แล้วค่ะ เราอยู่ที่นี่กัน3วัน2คืนนะเอ้ย เราอยู่ที่นี่กัน4วัน3คืนนะคะ วันนี้เราก็จะเช็คเอาท์แล้วค่ะ